มื้อนี้สาวพิจิตรสิพามาเที่ยวไอ้ Amsterdam เด้อจ้ะ เป็นเมืองหลวงของประเทศฮอลแลนด์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สาวพิจิตรก็สิพากันมาเที่ยว weekend นะคะก็มาสามมื้อมาตั้งแต่วันศุกร์ ศุกร์โครงการก็ศุกร์เสาร์วันอาทิตย์ก็ขับรถกลับบ้านกันค่ะ จากเดนมาร์กมากะเจ็ดชั่วโมงค่ะพี่น้องค่ะเจ็ดแปดชั่วโมง มาก็ตั้งแต่เช้ากะมาฮอดนี่ก็บ่ายๆพอดี ค่ะก็มาฮอดก็เอาเข้าโรงหลอกโรงแรมแล้วก็พากันมาย่างค่ะ เป้าหมายก็นี่ล่ะค่ะมาย่างตลาดดอกไม้เด้อค่ะจิพากันไปเที่ยวไอ้ดอกทิวลิป สวนทิวลิปมื้ออื่นก็มื้อนี้ก็มาย่างตลาดดอกไม้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเออถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่งหรือไอ้มาชมสาวพิจิตรก็จิได้มีหยังติดไม้ติดมือมาฝากผู้ชมนะจ๊ะตั้งใดมาแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวพิจิตรแหน่เด้อพี่น้องจ๋าแล้วก็กดชอบกดแชร์นั่นล่ะค่ะพี่น้องก็นี่ล่ะพากันมาเบิ่งตลาดไอ้ต้นไม้ตลาดดอกไม้เพิ่นก็เป็นไอ้ดอกไม้เป็นต้นหัวหอมนะคะปลูกคือจั่งหอมเรานี่ล่ะปลูกแล้วปลูกเลยเด้อค่ะปลูกโดนๆเกิดโดนๆนะคะปลูกเทื่อเดียวเกิดหลายสิบปีแล้วค่ะบ่ต้องรื้อบ่ต้องปลูกอีกมันก็สิเกิดอยู่จั่งซั้นล่ะค่ะเราก็สิดูแลมันก็สาวพิจิตรกับพ่อใหญ่ก็มาเลือกเป็นพวกไอ้ไอ้หอมค่ะ เป็นพวกไอ้ต้นทิวลิปหรือต้นไอ้พวกไอ้ดอกอิหยังดอกใหญ่ๆค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ มันจะเป็นอิหยังลิลี่นี่แหละค่ะก็สาวพิจิตรก็บ่ค่อยรู้ชื่อมันก็ขอโทษเด้อจ้ะก็เบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งไปนำกัน แล้วก็สิพากันไปย่างในเมืองนี่ก็เลือกสองต้นก็มีสีแดงกับไอ้สีไอ้นี่ล่ะค่ะ สีอิหยังนี่ล่ะ สีส้มสีขาวนี่ล่ะพ่อใหญ่ก็เลือกไปสองหัวจ้ะพี่น้องค่ะก็อันนี้ก็ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเอาไปปลูกอยู่ค่ะคล้ายๆกับต้นหมากเหมานะคะ แต่เป็นสีม่วงพี่น้องก็ <coughs> เบิ่งไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะสาวพิจิตรก็เอามาให้เบิ่งว่าผู้ใดเคยมาแล้วก็เป็นเรื่องธรรมดาละค่ะแต่ผู้ใดบ่เคยเห็นมันก็เป็นอีหยังที่เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะเวลาเรามาเที่ยวไอ้ Amsterdam เราก็จะได้ว่าเออสาวพิจิตรพามาเที่ยวบ่อนนี้ไปย่างเที่ยวบ่อนนั้นก็จิพาไปเบิ่งหลายคลิปอยู่เด้อจ้ะมีทั้งป่าดอกทิวลิป สวนดอกทิวลิปแล้วค่ะแล้วก็ในเมืองอยู่มื้อแลงก็จิพากันไปย่างในเมืองค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะพี่น้อง ไปย่างเที่ยวนำกันเนาะพี่น้องเนาะสองเฒ่าผู้ยิ่งใหญ่ก็ไปค่ะพี่น้องค่ะภาระบ่มีแล้วก็พากันเที่ยวค่ะ พากันเที่ยว มีเวลาก็พากันเที่ยว พากันเดิน หาเงินหาทองหาคำกันมากระโดดแล้วเนาะ อายุก็หลายแล้วก็มีเวลาก็ออกเที่ยวตามไอ้ระยะระยะค่ะ นี่แหล้วจ้ะพี่น้องค่ะ ปีหนึ่งก็พากันเที่ยวสองเทื่อสามเทื่อสี่เทื่อแล้วแต่โอกาสเด้อจ้ะ อยู่ในประเทศแน่ออกนอกประเทศแน่ ต้นดอกไม้ก็จะเป็นแบบนี้แหล้วค่ะ ที่เขาใส่ถุงไว้นี่ก็เป็นพวกดอกทิวลิปจ้ะพี่น้องค่ะก็สารพัดคล้ายๆกับไอ้ดอกไม้หัวหอมเด้อจ้ะ ปลูกเทื่อเดียวแล้วก็เกิดแล้วเกิดเลยเด้อจ้ะ อันนี้ก็ต้นเฟื่องฟ้าเฮาล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เขาก็สิเฮ็ดไว้จั่งซี้ ไปซ้ำแล้วมันจิขึ้นบ่ขึ้นนี่ก็แล้วแต่วาสนาไผวาสนามันเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เสี่ยงดวงเลยจ้ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะ สาวพิจิตรก็เอามาให้เบิ่ง สาวพิจิตรเบิ่งไปก็ตื่นอยู่ว่าเอ๊ะมันจะเกิดบ่ เอาไปปลูกแล้วมันจะเกิดบ่ ถุงหนึ่งก็ตั้งสิบห้ายูโรพุ่นพี่น้องค่ะ ถุงละสิบสองยูโรสิบห้ายูโรได้จ้ะ ก็พากันมาแวะซื้อ แต่พวกดีแถวเดนมาร์กหลายอยู่บ่ต้องซื้อค่ะ แต่ว่าซื้อไปถ้ามันจะถือกว่าเดนมาร์กมันก็บ่ถือค่ะว่าเบิ่งแล้วมันก็ใกล้เคียงกันค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ สวนดอกไม้ก็มันก็จะเป็นดอกไม้แบบนี้แหละค่ะ ที่ซื้อมาวังหนึ่งในที่อันนั้นนี่ก็เชิบเชิบค่ะ สวนดอกไม้จะไปเที่ยวมื้ออื่นเป็นสวนทิวลิปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะต้องบอกว่าขอบคุณสุผู้สุคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาชมเข้ามาไอติดตามสาวพิจิตรกะเบิงป่าดอกไม้ไปนำกันนะคะ เพื่อเป็นความสุขนะคะ สุขเอาความสุขมาฝากจ้ะนี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวกะสาวพิจิตรก็จะให้เบิงไปอีกสักหน่อยหนึ่งกะจีต้องฝากขอบคุณทุกผู้สุขคนค่ะ ที่เข้ามาชมนำกันได้จ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คือเก่านะคะ คลิปนี้สาวพิจิตรก็ต้องบอกว่า bye bye เด้อจ้า อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ กับดอกไม้งามๆทั้งคลิปเลยเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ อันนี้ก็มีทั้งเมืองแล้วก็ทั้งไอ้ป่าดอกไม้ แต่ป่าดอกไม้จะอยู่นอกๆจากหน่อยเด้อจ้า คลิปนี้ก็บ๊ายบายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ดีมีแห้งค่ะ